ไปติดตามเรื่องของการเมืองที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะได้ลาออกจากตำแหน่งสืบเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เวลานี้ก็มีการเคาะกันออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่กันเมื่อไหร่ค่ะ ก็เคาะออกมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนั่นเอง สำนักข่าว เอ็น เอช เค สื่อสาธารณะของญี่ปุ่นมีการรายงานว่าญี่ปุ่นกำลังพิจารณาจัดการประชุมสภาสมัยวิสามัญ สิบเจ็ด กันยายน เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศมาดำรงตำแหน่งต่อจากนายชินโซอาเบะ รายงานบอกด้วยนะคะว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมลงมติว่าจะเลือกหัวหน้าพรรคคนต่อไปเมื่อไหร่และอย่างไร ในการประชุมสมัชชาพรรคที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กันยายน ขณะเดียวกันคณะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรค แอล ดี พี กำลังเตรียมการขั้นสุดท้ายเพื่อเปิดทางกับสมาชิกพรรคในสภาทั้งสองของสภาไดเอทหรือรัฐสภาญี่ปุ่นให้มาหารือกันประมาณวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนแล้วจะเลือกหัวหน้าพรรคต่อจากนั้นพรรค แอล ดี พี ก็วางแผนที่จะจัดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อที่จะเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ สิบเจ็ด กันยายน โดยประธานสภาวิจัยนโยบายของพรรค แอล ดี พี และอดีตเลขาธิการพรรค แอล ดี พี ก็แสดงความสนใจที่จะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรครวมถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีศักยภาพในการเข้าชิงตำแหน่งดังกล่าวค่ะ